อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจลักกี้ทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมอาร์ลักกี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับผลงานล่าสุดอีกหนึ่งคันนะครับงานห้องเครื่องสวยงามนะครับเซตระบบรถนะครับเทอร์โบคู่นะครับเซตช่วงล่างนะครับคันนี้ รายละเอียดยิบย่อยเยอะมากนะครับก็ วันนี้ก็จะขออนุญาตพาเพื่อนๆมารีวิวหน่อยแล้วกันนะครับว่าเราทำอะไรลงไปบ้างนะครับแล้วก็รูปแบบแนวทางนะครับแล้วก็ใช้ของประมาณไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ต้องเท้าความก่อนคันนี้นะครับเป็นรถของพี่ฤทธิ์นะครับอ่าเป็นลูกค้าประจำเราอยู่แล้วนะครับทำห้องเครื่องไปแล้วบ้างนะครับอัปเกรดกับเราไปหลายอย่างนะครับวันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับอ่าอัพ step ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนาะอัพเป็น step หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบคู่นะครับอ่าครับเริ่มต้นจากภายนอกนะครับเป็น body หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นหน้าเป็น มิว เอ็กซ์ มีประตูคาร์บอนนะครับฝาหน้าคาร์บอนแล้วก็ฝาท้ายคาร์บอนนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดการจัดทรงจัด fitment ด้วยนะครับคันนี้ ขยับ step โหลดลงมานะครับ ถ้าเพื่อนๆถามว่าเท่าไหร่เนี่ยผมตอบไม่ถูกว่าเพราะว่าผมโหลดเอาตาม fitment เลยนะครับที่ผมคิดว่าสวยนะครับมันอยู่ที่ซีรีส์ยางด้วยนะครับอยู่ที่ล้อด้วยอยู่ที่ขนาดล้อด้วยนะครับ fitment ตรงนี้ผมจะโหลดลงมาก่อนถ้าไม่ได้ผมจะโหลดเพิ่มหรือถ้ามากเกินไปผมก็จะยกขึ้นนะครับก็เลยตอบไม่ได้ว่ามันกี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีแบบมาให้ว่าเฮ้ยผมอยากได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยผมสามารถจัดให้ได้นะครับอ่ะเรื่องสีนะครับก็ทำสีเหลืองมาใหม่นะครับสวยงามนะครับเข้ากับ รถอย่างมากนะครับก็เจ้าของรถเองนะครับพี่ฤทธิ์ก็ชอบสีเหลืองมากๆนะครับก็ไปในทางเดียวกันครับผมจัดให้นะครับ ที่ตัวล้อนะครับก็เป็นล้อ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับตัวเบรกนะครับก็เป็น Aristo นะครับปั้นเนื้อขึ้นมานะครับติดโลโก้ Endless นะครับเป็นจานฮับสีน้ำเงินกัดลายนะครับแล้วก็ตัวยางนะครับตัวนี้เป็นโตโยไทยนะครับตอง แปด อาร์ นะครับ ยางตัวนี้ก็ต้องบอกว่าราคาเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็สมรรถนะยอดเยี่ยมครับสวยงามนะครับ fitment ล้อนะครับเวลาใส่แล้วดูอวบอิ่มนะครับเบอร์ยางด้านหน้าก็เป็น สองหกห้า สามห้า สิบแปด นะครับแล้วก็ด้านหลังครับ ตัวยางก็จะเป็นสเปค สองเจ็ดห้า สามห้า สิบแปด นะครับ ประมาณนี้ล้อ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับด้านหลังก็มีกล่องแบตนะครับแล้วก็มี ชุดค้ำ X bar นะครับด้านหลังฝาท้ายนะครับด้านในก็มีค้ำ C หนึ่งชิ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวดูช่วงล่างครับคันนี้ก็เซ็ตช่วงล่างไปใหม่ด้วยนะครับ อ่านะครับตัวนี้มีตัวย้ายถาดโช้คนะครับย้ายตำแหน่งนะครับเซตแหนบไปใหม่นะครับแล้วก็ A-arm นะครับกันสะบัดนะครับกันช่วงล่างเต้นออกไม่ตรงนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับแล้วก็ได้ความสวย เท่ไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็มีเว้าแคสซีนะครับสำหรับสายเตี้ยตับแตกแบบนี้นะครับต้องเว้านะเพราะว่าถ้าระยะที่เห็นด้วยตาเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดไม่เว้าเนี่ยนั่งแน่นะครับแล้วก็ทำการเว้าให้นะครับแล้วก็โหลดเตี้ย แอดแอดแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เจ้าของ request มานะครับ ต่อกันที่ในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวเปิดแบบจ้าๆเลยแล้วกันเนาะสี่ประตูเปิดโชว์กันไปเลยครับ ด้านในก็ประมาณนี้ครับพรมสีเหลืองนะครับรถสะอาดสวยงามนะครับเน้นใช้งานนะครับ เบาะสตาเดียนะครับ แปลงคงเป็นขาวชนรางเดิมให้นะครับแล้วก็มีชุด Defi แซด ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับวัดบูธนะครับหน้าขาวเข็มดำแท้นะครับพร้อมขาจับคู่จากลัคกี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูด้านหน้าดีกว่าเนาะ จะได้ชัดๆกันไป อ่า นะครับวัดบูธหน้าขาวเข็มดำนะครับไฟเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตีตัวนี้ครับพวงมาลัยทีเด็ดเลยนะครับตัวนี้เป็น King of Vertex แท้นะครับ น็อตพวงมาลัยไทเทเนียม แท้นะครับแล้วก็ชุดคอพับ นะครับ Work Bell คอบางแท้ตรงรุ่น Work Bell นะครับ ครับแล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวดูครับว่าของแท้นะครับมันจะแน่นมากจริงๆอยากให้เพื่อนๆได้จับแบบผมนะครับว่าผมอยากให้สัมผัสว่าเฮ้ยของแท้เนี่ยมันมันแน่นดีนะครับมันแน่นมันกระชับ นะครับแล้วดูเวลาตบคอพับลงเวลาตบคอพับลงนะครับ ดูเสียงนะครับได้ยินไหม อ่ามันจะแปะนะครับเกลียวอ่าตัวล็อกมันจะเข้าทำงานนะครับ อ่าดับก่อนนะครับแล้วก็ วันนี้อาจจะขัดใจแฟนๆสักเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่มีคลิปที่อ่า ไปซิ่งนะครับไม่มีคลิปที่จะไปเทสนะครับความเร็วให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะว่า ก็กลัวเรื่องเป็นดราม่าอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้มีตรงนั้นนะครับแต่ว่าก็อยาก จะทำความเข้าใจกันสักเล็กน้อยนะครับว่าจริงๆมันก็อาจจะมีมันก็จะต้องลองกันบ้างนะครับเพราะรถพวกนี้เราทำการทดสอบนะครับมันจำเป็นที่จะต้องทำการทดสอบเพื่อให้ลูกค้านะครับมั่นใจแต่เราเองก็ทดสอบแล้วแต่ว่าเรา เราไม่ขอถ่ายให้เพื่อนเพื่อนๆดูบ่อยๆแล้วกันเนาะกลัวจะเป็น ดาบมาทิ่มแทงตัวเราเองนะครับเนาะ พวงมาลัยตัวนี้ข้ามเรื่องไปเลยแล้วกันเนาะอย่าพูดถึงตรงนั้นเลยนะครับพวงมาลัยตัวนี้ King of Vertex นะครับเลือกรุ่นนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างเนี่ยเวลามองจากด้านนอกเข้าไปมันเห็นนะครับ King of Vertex เป็นสีเหลืองนะครับเหลืองทองมันจะเข้ากับรถ อ่านะครับตัวนี้เป็นกิมมิคอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่เราเลือกให้ลูกค้านะครับ อ่าครับผมมาต่อกันที่นะครับตัวนี้ลูกเล่นอีกหนึ่งกิฟล็อกฝากระโปรงนะครับ ของ Lucky นะครับแบบกดดูทันสมัยนะครับใช้งานง่ายเนี่ยถ้าล็อกเวลาล็อกนะครับ อ่ากดนะครับตัวนี้จะเสมอนะครับแต่เวลาปลดนะครับแต่แน่นมากนะ ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้นนะครับแต่เวลาปลดก็คือกด กดนิ้วกดลงไปนะครับให้มันปลดแล้วก็งัดขึ้นมาโอ้ เดี๋ยวแต่มันต้องใช้สองมือผมจะมือเดียวได้ไหมนะ เดี๋ยวลองดูครับ กดอ่าได้ละเนี่ยกดแล้วคือวางงี้เห็นไหมพอมันพอมันกดเป็นรูลงไปเนี่ยอันนี้คือยังไม่ล็อก อ่าเราก็เปิดได้เลยปึ๊บ อ่าให้ดูห้องเครื่องเลยดีกว่ามั้ง เพื่อนๆอาจจะเห็นรูปที่ผมอัปเดตไปบ้างแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องเจาะลึกห้องเครื่องตัวเต็มคันนี้กัน อ่า อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสีทองนะครับผมว่าอาจจะถูกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็ ขึ้นเทอร์โบคู่นะครับจาก Lucky นะครับใช้เทอร์โบตัวทนนะครับ เซ็ตสเปคเฉพาะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับขับสนุกไม่มีรอรอบนะครับแล้วก็มาเร็วเต็มเร็วตลอดนะครับมี boost ให้ท่านใช้ตลอดในเกียร์ของทุกๆเกียร์นะครับอ่าแล้วก็เรื่องความแรงเนี่ยต้องบอกว่ามาได้เลยทีเดียวครับสนุกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไป พูดถึงรายละเอียดความสวยนะครับว่าทำอะไรลงไปบ้างนะครับคันนี้ อ่าอย่างที่ท่านเห็นตรงหน้านะครับก็ขึ้นชุดเทอร์โบคู่แล้วเนาะนะครับแล้วก็มีชุดอินเตอร์ไทเทเนียมจาก Lucky นะครับขึ้นรูปทรงให้ใหม่พิเศษนะครับตัวอินเตอร์นะครับตีกรอบให้ใหม่ซ้ายขวาให้เข้ารูปนะครับให้ ให้เข้ารูปเข้าทรงกับชุดอ่าเทอร์โบคู่ที่เราขึ้นไว้นะครับให้มันดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีขาจับนะครับเป็นมีเนียมเนี่ยที่เราสร้างให้จุดยงจุดยึดเนี่ยครับรายละเอียดตรงนี้นะครับ Lucky จัดให้หมดนะครับ Lucky จัดให้หมดนะครับ ตรงนี้ต้องต้องเน้นย้ำเพราะว่าสำคัญนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ เวลาท่านเห็นด้วยตาจริงๆท่านจะรู้เลยว่าสวยหรือไม่สวยนะครับรถทั่วไปนะผมบอกก่อนเลยถ่ายรูปแบบแม่งสวยหมดแหละนะครับถ่ายรูปย้อมสียังไงแม่งก็สวยหมดแหละแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จอดคู่กันนะครับและเห็นด้วยตาเปล่านี่แหละตรงนั้นแหละคือรายละเอียดที่ผมมั่นใจว่า Lucky ให้มากกว่า นะครับสวยแบบซูมได้นะครับซูมได้ยังไงเนี่ยเพื่อนๆดูนะ รายละเอียดงานด้านลงด้านล่างเนี่ยเราชุบเราเก็บงานให้หมดนะครับ และต้องบอกว่าคันนี้นะครับมีทั้งอะไหล่ของเก่าของใหม่ผสมกันนะครับจากชุดก่อนแล้วก็มาชุดใหม่ ซึ่งแต่ดูแล้วดูลงตัวใช้ด้วยกันได้นะครับไม่ ไม่ขวางสีกันไม่ขัดกันนะครับตรงไหนประหยัดได้ผมประหยัดให้แต่ตรงตรงไหนที่ควรจะเปลี่ยนนะครับผมก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าเพื่อว่างาน Lucky ของเราให้ออกมาดีที่สุดนะครับ ชุดอินเตอร์ต่อเลยนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับคอยดีสร้างนะครับเป็นสเปคเดียวกันกับที่เราใช้กับรถลูก ทั่วไปนะครับเป็นสเปคเดียวกันกับที่เราใช้ลูกค้ารถเดิมนะครับที่สามารถใช้กับอุปกรณ์เดิมได้หมดนะครับเป็นสเปคเดียวกันแต่ว่าเราก็ขึ้นคอใหม่นิดหน่อยนะครับให้มันเข้ากับ รูปทรงอินเตอร์นะครับที่เราจัดวางนะครับ ความพิเศษของชุดอินเตอร์ที่เราขึ้นให้พิเศษอันนี้นะครับก็จะเป็นความขนานทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ท่อไอเสียนะครับไทเทเนียมทั้งใบนะครับไม่ใช่ทั้งใบดิคอไอเสียไทเทเนียมนะครับลงถึงใต้ท้องส่วนใต้ท้องจนออกหน้าเพลาเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับ อ่าเนี่ยครับท่อไอเสียเป็นไทเทเนียมนะครับ เนี่ยคันนี้ไปจูนมาแล้วสียังสวยอยู่เลยนะครับเพราะเราใช้ไทเทเนียมเกรดอย่างดีนะครับหน้าแปลนไทเทเนียมตัวนี้เพื่อนๆก็ลองคิดราคาดูว่าจะกี่บาทนะครับ นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาที่ออกจากเราไปคือสิ่งที่ลูกค้าได้ไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของรายละเอียดเทอร์โบคู่นะครับหัว fitting นะครับหัว fitting เนี่ย ให้ให้สายไหลกงไหลกลับสายเลี้ยงแกนนะครับทั้งหมดนะครับเห็นไหมเอ่ย อ่าเนี่ยครับแล้วก็พวกกระป๋องก็มีเป็นของ พี พี อาร์ ซี นะครับ ขึ้นให้เป็นกระป๋องมิเนียมนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็มีท่ออ่าตามเรื่องตำแหน่งตำแหน่งเรื่องความแข็งแรงของระบบเทอร์โบคู่นะครับผมใช้แบบนี้ นะครับตัวนี้เป็นคานนะครับมารับลูกสอง นะครับต้องบอกว่าผมออกแบบมาเพื่อให้ความแข็งแรงเนี่ย คืออันดับต้นๆนะครับและความสวยด้วยนะครับ แต่ผมเอาความแข็งแรงมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าเพื่อให้เพื่อนๆจะได้ใช้งานอย่างสบายใจด้วยนะครับเพราะคันนี้เป็นรถใช้งานด้วยนะครับแล้วก็มีท่อ แอร์โฟ ออกมาด้านหน้านะครับแต่ผมอยากได้ความตรงแหละเพราะว่าผม ยืนตรงนะครับยืนสเปคตรงมาหมดแล้วคอเอ่อ แอร์โฟ ก็เลยจะเป็นจะต้องตรงแล้วก็ตัดปากฉลามให้เท่ๆเพื่อว่าเวลาฝากระโปรงลงมามันจะรับพอดีเพื่อจะไม่ให้ น้ำเข้าเยอะนะครับแต่ว่ากระเซ็นเข้ามันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะแต่ว่าไม่ไม่ทำให้เสียหายแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ไม่ให้มีหินไม่ให้มีฝุ่นเข้านะครับ ผมก็จะพยายามออกแบบให้ไว้ให้แล้วนะครับ นะครับแล้วก็ส่วนของฝาวาล์วนะครับ paint ลายทำสีนะครับรายละเอียดจุกจุกจุกจิกเนี่ยไอ้พวกนี้รายละเอียดผมก็จัดให้แบบเต็มสูบนะครับแล้วก็จะมีถัง power แต่แอบอยู่ในนี้แล้วแหละเพื่อนๆไม่เห็นหรอกนะครับ เห็นไหมนะมันจะอยู่ด้านในนะครับอยู่หลังตัวเติมน้ำอีกนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวกระปุกเติมน้ำสำหรับชุดหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำด้านนี้ผมย้ายลงข้างล่างนะครับพร้อมชุดแผงแอร์เล็กนะครับเล็กขนาดนี้ไม่ถือว่าเล็กมากนะผมบอกให้ไม่ได้เล็กมากจริงๆใหญ่ใกล้เคียงสเปคเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าผมโหลดด้านด้านบนลงไปด้านล่างมันเลยทำให้ดูโล่งนะครับแล้วก็รื้อคันหน้าออกนะครับ แล้วก็จะมีถังพักน้ำแอบอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งใบตัวนี้จะเป็นถังพักน้ำนะครับ ประมาณนี้ชุดเบรก เอ บี เอ บี เอส เก็บสายฟงสายไฟนะครับจบให้เฟี้ยวๆนะครับทั้งมงทั้งหมดทั้งมวล นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เซตระบบให้ remap จูนเก็บนะครับเซตรถให้ขับสนุกนะครับขับใช้งานได้ตึงๆเลยนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แต่งรถนะครับสีไหนอยู่ก็ลองเอามาแชร์มามาคุยกันนะครับว่ารถท่านแต่งแบบไหนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็จะได้แชร์ข้อมูลกันนะครับเผื่อว่าได้พบเจอกันนะครับจะได้ทักทายกันเนาะ จริงๆอาจจะมีรายละเอียดมากมายกว่าที่ผมพูดเนาะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับบางทีอาจจะพูดไม่หมด นะครับเวลาเดินอยู่ปะ อ่าครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า พี่ลิฟนะครับ คันนี้สีเหลืองสดใสสวยงามนะครับแล้วก็ผมก็รีวิวไปพอสมควรนะครับในรายละเอียดเบื้องต้นนะครับแต่เชิงลึกก็จะมีอีกหลายอย่างที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึง นะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆแฟนเพจ Lucky ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี Lucky นะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนโดยตลอดมานะครับก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้ร่วมงานกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากๆครับผม